สวัสดีค่ะหมอทิพย์ปณิชานะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆนะข้อความจากคนที่เรารักนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ที่ยังรักกันดีหรือกรณีคู่ที่มีประเด็นปัญหาความรักกันเกิดขึ้นเรามาดูข้อความนะคะผ่านจากพลังงานหน้าไพ่ของ Romantic Angel หรือไพ่นางฟ้านี้นะเขามีข้อความอยากจะสื่อสารกับคุณว่าอย่างไรนะคะมีให้เลือกทั้งหมด3หมายเลขนะคะหมายเลข1หมายเลข2และหมายเลข3นะคะแม่หมอขออนุญาตนะคะในการสับพลังงานหน้าไพ่นะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆเนาะ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะอย่าจริงจังซีเรียสนะคะเพื่อนๆเนาะใบที่1ใบที่2และใบที่3นะคะเมื่อเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เลือกพลังงานหน้าไพ่นะคะใบที่1ใบที่2และใบที่3นะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกใบที่1สำหรับเพื่อนๆที่เลือกใบที่1นะคะข้อความจากไพ่ความรักนะคะ นะ Finance and Career ต้องบอกว่าความรักครั้งนี้แม่หมอคิดว่าคนที่คุณรักนะคะ เป็นคนที่ฐานะดีนะคะหรือว่าการใช้ชีวิตร่วมกันถ้าคุณและคนที่คุณรักนะคะเนาะ ได้มีการใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยมันจะส่งผลให้อนาคตของคุณเนี่ยนะเป็นคนที่มีฐานะดีนะทรัพย์สมบัติมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะขอดูไพ่ต่อไปนะคะเพื่อนๆเนาะขอดูซิว่าไพ่ความรักจะแนะนำอะไรกับเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข1นะ Stay optimistic about your love life นะคะต้องบอกว่าความรักที่คุณจะได้เจอนะคนคนนี้เป็นคนที่ คุณร้องขอหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้นะคะนะคุณไม่ได้เจอกันด้วยเรื่องบังเอิญแต่ว่ามันถึงเวลาแล้วที่นะการกระทำที่ดีของคุณจะเจอคนที่ดีคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้หรือถ้าคุณเคยร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆให้เจอคนดีๆเจอคู่ครองดีๆคุณกำลังจะได้สิทธิ์นั้นนะคะเนาะขอดูใบต่อไปนะคะเพื่อนๆ Forgiving and learning เนาะต้องบอกว่าความรักครั้งนี้นะคะถ้ามันมีประเด็นในเรื่องของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งเรานะก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันผ่านไปได้ราบรื่นหรือเคลียร์นะคะเคลียร์ energy นะอาจจะติดเรื่องของ พ่อแม่พี่น้องหรือว่าถ้ามันอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็จะมีเรื่องของบุตรนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักครั้งนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะขอดูใบต่อไปนะ คุณได้พลังงานของ First นะคะไพ่ความรักบ่งบอกว่า ถ้าเป็นคนที่ยังไม่เคยเจอกันเลยจะมีการได้เจอนะ Flirt คือการที่เข้ามาอ่อยนะเข้ามาสานสัมพันธ์เข้ามา รู้จักนะคะอยากจะมาคลอเคลียร์อยากจะมา ทำให้คุณได้รู้ว่าเขาเนี่ยชอบคุณนะคะประมาณนี้นะถ้าเป็นคนที่ยังไม่เคยเจอกันหรือว่าถ้าเป็นคนที่เคยเจอกันแล้วนะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้คุณได้มาเจอกันครั้งนี้นะให้ได้ความรักที่มันลงเอยที่มันสมบูรณ์แบบอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอยู่ด้วยกันแล้ว มีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ขอดูซิว่าข้อความนะ คนที่เขาจะส่งมานะให้ได้เป็นคนรักของคุณนะเขามีข้อความใดเพิ่มเติมนะคะนะ ข้อความเพิ่มเติมนะคะว่าอย่างไร อ๋อเจ้าสาวกลัวฝนนะคะเพื่อนๆเนาะต้องบอกว่าเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลขหนึ่งนะถ้าคุณเคยมีความรักที่มัน ไม่ค่อยดีเนาะคือมีความรักที่มันเป็น toxic ในหัวใจของเรานะคะทีนี้เราก็เกิด เหมือนคนที่ ต่อต้านนะคะมีกำแพง แล้วก็รู้สึกกลัวไปหมดนะคะในเรื่องของความรักนะไม่ค่อยเปิดใจรับใครหรือว่าคิดมากคิดเยอะที่จะ มีความรักใหม่ๆนะทำให้คนที่จะเข้ามาเป็นคนรักของเราคนต่อไปนะเขาเกิดความที่รู้สึกว่าเราเป็นคนไม่เปิดใจเข้าถึงยากนะคะประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะรักใครรักยากต้องบอกว่าเป็นคนที่รักคนยากนะเพราะสถานการณ์ที่ถ้าเราเคยผ่านมามันสร้างให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันและเลือกมากเลือกเยอะแล้วประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะเพราะเราต้องกลัวความเจ็บปวดไว้นะคะแล้วก็นะอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ รักแท้ดูแลไม่ได้นะข้อความนี้นะคะ FC ของแม่หมอต้องการบอกว่านะบางครั้งคนที่เรารักเนี่ย มันไม่สามารถที่จะมาดูแลกันได้ตลอดเวลาหรือคนที่เรารักนะคะ เราไม่สามารถที่จะ ไปใส่ใจ นะหรือว่าคนที่เรารักนะคะ เขาไม่ได้มาใส่ใจดูแลเรานะดังนั้นเรารักใครสักคนหนึ่งแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้หรือทำให้ความรักมันหลุด ล่องลอยไปนะคะก็เกิดความเสียดายนะคะประมาณนี้นะคะเพื่อนเนาะขอดูข้อความต่อไปนะ เป็นข้อความที่บอกว่า ความทรงจำสีจางๆนะจริงแท้ที่สุดนะคะถ้าใครที่มีความรักที่ไม่ดีแล้วความทรงจำนั้นนะคะ มัน ยากที่จะลืมเลือนนะคุณก็อยากจะแค่เก็บไว้ให้เป็นความทรงจำที่มันสอนเป็นสติเตือนใจเราในเรื่องของความรักนะถ้าจะมีรักครั้งใหม่ก็ขอให้เพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะได้เจอสิ่งที่มันสวยงามในเรื่องของความรักนะให้เป็นรักแท้ที่สามารถดูแลกันได้สักทีหนึ่งนะคะยังไงวันนี้แม่หมอก็ขอจบคลิปพลังงานหมายเลข1แต่เพียงเท่านี้นะคะในเรื่องของความรักนะพบกับพลังงานหมายเลข2ต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข2นะคะในหัวข้อคลิปนี้นะข้อความจากคนที่เรารักนะคะเขาต้องการสื่อสารกับเราว่าอย่างไรผ่านพลังงานหน้าไพ่ Romantic Angel หรือไพ่ความรักนี้นะคะเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข2 Healing Family Issue นะคะนะ ความรักครั้งนี้แม่หมอคิดว่าเนาะมันเป็นการเยียวยานะคะมันเป็นการ ฟื้นฟูจิตใจเนาะหรือถ้าความรักครั้งนี้มันมีเรื่องของเด็กๆนะเรื่องของ ครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะมันต้องเยียวยาก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะเยียวยาให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไปในทิศทางที่ดีเพื่อให้ความรักของเราเนี่ยมันลงตัวนะคะขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะคะผ่านจากไพ่ Romantic Angel นะคะต้องการแนะนำอะไรในเรื่องของความรักสำหรับเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข2 Attraction นะคะความรักครั้งนี้นะแม่หมอคิดว่านะมันเป็นความรักที่มันดึงดูดซึ่งกันและกัน มันมีอะไรที่คล้ายกันนะคะ มันเป็นอะไรที่ถ้าเราชอบสิ่งไหนคนที่เรารักเขาก็จะชอบสิ่งนั้นด้วยเขาตามใจเรานะคะเพื่อนๆเนาะ Attraction คือการดึงดูดคนที่มีอะไรที่คล้ายกันนะคะ แล้วก็พลังงานนี้ Romantic Feeling นะเขาบอกว่าไพ่ความรักบ่งบอกว่าความรักของคุณนะที่คุณจะได้เจอสำหรับเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข2เป็นความรักที่มันมีความโรแมนติก นะคะความรักที่อยู่ด้วยกันแล้ว มันมีความรู้สึกที่เนาะไม่อยากไปไหนเนาะต่างฝ่ายต่างหลงรักนะหลงใหลได้ปลื้มซึ่งกันและกันนะคะ และใบต่อไป Calling in your soulmate นะคะ Calling in your soulmate เป็นความรักที่ทั้งคุณและเขาเนี่ยนะมันมี การร้องเรียกจิตที่ร้องเรียกหาซึ่งกันและกันให้ได้มาเจอเป็นคนรักนะที่มันมีเซนส์มีความคิดที่ตรงกันนะแต่ว่าอาจจะต้องผ่านการเยียวยาในเรื่องของ ครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พ่อแม่พี่น้องหรือเรื่องของบุตรนะคะเป็นต้นนะคะขอดูข้อความต่อไปนะว่าไพ่ความรักต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข2นะคะ ข้อความนี้ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะคะ และก็ข้อความต่อไป เขาบอกว่าความรักของคุณ หายจากการ มองเห็นแต่ไม่เคยหายจากใจนะคะเพื่อนๆเนาะความรักครั้งนี้เนาะแม่หมอคิดว่ามันอาจจะเป็นความรักที่ ถ้าคุณกับเขาเคยมีประเด็นนะแล้วห่างหายกันไปแต่ยังมองเห็นกันอยู่ไม่ว่าจะทำงานด้วยกันหรือมองเห็นกันในลักษณะโลกออนไลน์นะคะเนาะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยถ้าเคยมีประเด็นมีปัญหาบางท่านมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันนะหายไปจากการมองเห็นเฉยๆนะแต่ไม่เคยหายจากใจเขาแต่ถ้าเป็นคนที่เคยทำงานร่วมกัน คุณเคยรักกันแล้วอยู่ดีมีประเด็นมีปัญหา เขา เมื่อเวลาที่เห็นคุณนะคะมันอยู่ใกล้กันก็จริงแต่มันไม่สามารถที่จะ สร้างความ รักหรือให้ความเอาใจใส่ดูแลได้เหมือนเก่ามันก็ทำให้เขาเนี่ยเจ็บปวดนะถ้ามันติดประเด็นใดๆก็แล้วแต่นะคะความรักครั้งนี้จริงๆทั้งคุณและเขาเนี่ยเป็นคู่ที่เรียกว่าจิตวิญญาณเนี่ยเป็นโซเมตซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันจริงๆมันมีความโรแมนติกนะตอนที่ถ้าไม่มีประเด็นมีปัญหานะคะเพื่อนๆเนาะ ฝนตกทางนี้หนาวถึงคนทางนู้นนะคะข้อความนะต้องบอกว่าข้อความนี้บ่งบอกว่า ถ้าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่อยู่ห่างไกลนะ ฝนตกอยู่ทางนี้แต่ทำไมมัน ใจเราเนี่ยนะไปคิดถึงคนที่อยู่ห่างไกลกับเรา นะนั่นแหละคือข้อความที่เขาอยากจะสื่อสารนะคะ ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บหายจากการมองเห็นแต่ไม่เคยหายจากใจแล้วก็ฝนตกทางนี้หนาวถึงคนทางโน้นบ่งบอกว่าเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข2ถ้าเป็นคนที่มีประเด็นความรักนะคะไพ่ความรักต้องการสื่อสารว่าให้คุณดูแลตนเองให้ดีเนาะแล้วเมื่อเวลาที่ดีนะคะความรักที่ดีนะ มันจะเกิดขึ้นกับเราแน่นอนนะคะเมื่อถึงเวลาเนาะยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข2นะ พบกับพลังงานหมายเลข3ต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกหมายเลข2นะคะสวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข3นะคะในหัวข้อความรักนะคะไพ่จาก Romantic Angel นะต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆนะคะเนาะ ฉันแชร์ลุ้นไปพร้อมกันนะคะเนาะข้อความพลังงานหมายเลข3สำหรับเพื่อนๆกรุ๊ป3นี้ trust นะคะเขาบอกว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่เราเชื่อมั่นได้ไว้ใจได้นะเป็นความรักที่คุณกับเขาเนี่ยสามารถที่จะนะเดินหน้าความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตข้างหน้าได้นะคะเขาดูไพ่ต่อไปนะจากไพ่ Romantic Angel นะคะแนะนำอะไรเพิ่มเติม Heart to Heart Conversation ความรักครั้งนี้เขาบอกว่าให้เปิดใจนะคะเพื่อนๆเนาะเปิดใจยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นนะถ้าเป็นความรักนะคะถ้าเรานะอยากจะมีใครสักคนให้เชื่อมั่นแล้วก็เปิดใจนะคะเดินหน้านะคะเขาว่าแบบนั้นนะคะเพื่อนๆว้าวและใบนี้ Wedding และในที่สุดเพื่อนๆกลุ่มนี้ดวงชะตาชีวิตความรักของคุณเนี่ยสามารถที่จะถึงขั้น Wedding สามารถที่จะมีงานวิวาห์หรือแต่งงานได้นั่นเองนะขอดูใบสุดท้าย Separation นะมันอาจจะต้องผ่านสถานการณ์การเลิกลานะหรือการห่างหายจากกันไปนะและผลสุดท้ายความรักครั้งนี้ถ้าคุณกับเขาเชื่อมั่นในตัวตนของกันและกันนะแล้วก็ถ้าการกลับมานะ ขอให้เปิดใจนะคะคุยเคลียร์เพื่อนๆเพราะมันถึงขั้น Wedding คือการแต่งงานดีใจด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้พลังงานหมายเลข3ไพ่ความรักต้องการแนะนำกับคุณแบบนี้ถ้าใครที่กำลังมีประเด็นมีปัญหาอยู่นะคะขอดูพลังงานข้อความเพิ่มเติมนะเขาต้องการจะสื่อสารกับคุณว่าอย่างไร พลังงานเพิ่มเติมนะคะ เจ้าสาวกลัวฝนเพื่อนๆกลุ่มนี้คุณอาจจะกำลังกลัวนะคะถ้าเป็นคนเก่าคนที่มีประเด็นกันแล้วกลับมากลัวเขาจะเป็นเหมือนเดิม มันก็ขาดความเชื่อมั่นขาดความไว้วางใจนะเขาบอกว่าให้เราเชื่อมั่นในตัวเขานะคะเพื่อนๆนะลองอีกสักครั้งหนึ่งนะเขาถามว่ายังรักกันอยู่ไหมถ้าเขากลับมาถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกรากันไปคุณยังรักเขาอยู่ไหมหรือคุณเปิดใจให้คนอื่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะขอดูใบต่อไปเนาะฝนตกกลางทะเลนะความรักครั้งนี้เขาคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ มันเป็นความรักที่เหมือนทำอะไรลงไปแล้วมันเหมือน นะมันไม่เกิดผลอะไรหรือไม่สามารถชนะใจคุณได้ไหมนะเพราะฝนตกกลางทะเลเนี่ยมันก็จมหายไปไม่มีอะไรที่คาดคะเนได้นั่นเองนะยังไงนะคะไพ่ความรักบอกว่าถ้าเป็นคู่ที่เคยมีประเด็นมีปัญหาต้องห่างหายกันไปหรือเลิกรากันไปถ้ากลับมาครั้งนี้ขึ้นอยู่กับตัวตนของคุณจะเปิดใจรับไหมนะคะเพราะมันถึงขั้นแต่งงานเวดดิ้งดีใจด้วยนะคะเนาะวันนี้แม่หมอก็จบคลิปทั้ง3กองการ์ดแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักทุกประการนะคะบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ